สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็น้าหมานสิมารีวิวเกี่ยวกับตะแกรงท้ายของเวฟ 110 2026 ครับ ตัวนี้ผมซื้อเป็นตะแกรงท้ายของเวฟ 110i 2025 ครับ ก็คือสามารถนำมาใส่กับเวฟ 110 2026 ตัวใหม่ได้เลยครับ เป็นบล็อกเดียวกันเลยครับ เผื่อหลายๆ คนอาจจะสงสัยครับว่ามันสามารถใส่นำกันได้บ่ จากการที่ผมทดลองซื้อมาก็สรุปว่าใส่ได้ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาทาง Shopee ครับ 208 บาท คือซื้อกับโปรส่วนลดนะครับ ผมซื้อมาใส่นี่แบบว่าบ่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าเลยว่าสิใส่ได้บ่ได้ ก็คือว่าตัดสินใจซื้อมาเลย ก็โชคดีครับที่สามารถใส่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งใส่กล่องแล้วเรียบร้อยครับ ก็ออกมาตามที่เห็นนี่แหละครับ ตะแกรงตัวนี้ก็มีความแข็งแรงครับ สำหรับไรเดอร์ผู้ใดที่มองหาตะแกรงแล้วก็อยากรู้ว่าปี 2026 ใส่กับของปี 2025 ได้บ่ เนี่ยครับ มีกล่องก็ซ่อยได้หลายครับ สำหรับกล่องนี้ครับ ไปโรงเรียนก็ใส่กระเป๋าลูก หรือว่าใส่กับข้าว ก็ไปตลาดก็ใส่กับข้าวได้หลายคือกันครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ให้ทุกคนได้เห็นครับ ว่าเวฟรุ่นนี้เฮาติดตะแกรงท้ายติดกล่องเข้าไปแล้ว สิออกมาในรูปแบบใดครับ ก็ส่วนตัวผมก็ถูกใจอีกคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ครับ เผื่อไรเดอร์หลายๆ คนอยากรู้ว่าใส่ได้บ่ นี่แหละครับ ใส่ได้ครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ พบพ้อน้าหมานในคลิปหน้าครับ สิมีเรื่องราวดีๆ อันใดก็สินำมาลงสู่ให้ทุกคนได้ฮู้นำกันครับ สวัสดีครับ